ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็มา อัปเดตผลงานให้พี่ๆนะนะได้ชมนะครับ วันนี้ก็ทำการลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับผม นะครับ เนี่ยครับ นะ ทำการลงสีให้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ แจ่มนะครับลงสีนะครับวันนี้แต่ว่าลมแรงครับ ลมแรงหมด เปลืองแลกเกอร์มากเลยครับ นะครับหมดแลกเกอร์ไปเยอะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะแจ้ง แจ้งยอดนะครับให้ลูกค้าโอนนะครับว่าลูกค้าท่านไหนเหลือเท่าไหร่นะครับ ลมลมแรงครับทำสีโอ้โหทำสียากมากครับวันนี้นะครับลมแรง นะครับสังเกตตรงปลายไม้ นะครับลม นะครับ ลมโคตรแรงครับ ดูต้นไม้ดู นะครับ โอ้โหลมแรงทำสียากมากแล้วก็เปลืองครับปัญหาคือมันจะเปลืองเพราะว่าเวลาเรา เวลาทำสีสมมุติเราจี้กาตรงนี้เนาะจี้แบบนี้แต่ลมมันแรงมันพัดหนีนะครับมันไม่โดน เนาะมันไม่โดนไอ งานที่เราจะพ่นนะเราพ่นปื๊ดแต่ว่าลมพัดหนีหมดพัดหนีหมดนะครับกว่าจะ หมดแลกเกอร์ไป นะครับสี่ปี๊บนะครับเนี่ย ดูครับ นะครับสี่ปี๊บเนี่ยซื้อปืนได้ก็บอกหนึ่งเลยนะครับ <laughs> นะครับหมดไปสี่ปี๊บมาครับแค่เนี้ย เนี่ยครับ มาเนี่ย นะครับผมลงให้สามรอบนะครับสามรอบ นะครับสามทั้งหมดสามรอบนะครับจะพ่นรอบแรกนะครับทั่ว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 รอบแรกนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับแล้วก็รอบรอบที่สามสามรอบนะครับ พ่น เนี่ยครับงาน นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวผมแจ้งยอดให้ลูกค้าโอนนะครับว่า ท่านไหนเคลียร์ ยอดเหลือเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลา เวลาถึง ถึงคิวเอ้ยเวลาถึงวันส่งนะครับมันจะได้ ไม่ติดขัดอะไรเนาะ ก็คือถึงวันส่งก็คือส่ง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 อย่างเดียวเลยเนาะ นี่ครับ งาน ประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลงสีให้วันนี้ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวดูเวลา วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ก็รอแห้งพรุ่งนี้ ผมก็เตรียมของพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองเตรียมของ วันที่ยี่สิบสามประกอบนะครับ ยี่สิบสามประกอบ ยี่สิบสี่ test นะครับวันที่ยี่สิบสี่ test ยี่สิบห้าส่ง นะครับ นะครับวันที่ยี่สิบห้าก็คือส่ง นะครับ งานก็จะแบบประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยงานของฝรั่งดู นะครับตอนยังไม่ลงสีครับตอนลงสีมันต่างกันนะครับดูนี่ไม้พยุงนะครับ เนี่ย เวลามันโดนแลกเกอร์โดนอันนี้เข้าไปดูโอ้โหนะครับ เนี่ยครับ อยากจะบอกนะครับโอ้โหให้ลาย แม่จะเว้ย นะครับ ถ้าประกอบพร้อมยิงนะครับลูกค้าที่ยกเลิกก็นะครับ เสียใจด้วยนะครับคุณพลาดแล้วนะครับ <laughs> นะครับคุณพลาดแล้วนะครับเนี่ยกระบอกที่ว่างนี่กระบอกนี้ นี่มือสอดเนี่ย นะครับ แอล สาม ตัวนี้นี่ไม้ประดู่ ตัวนี้เป็นมินินะครับรางเมตรสิบห้า เนี่ย L นี่ดูฝั่งนี้ ลำนี้ว่างนะ สี่พันเก้าร้อย ครับทักมาได้เลย นะครับทักมาได้เลยถ้าสนใจ นะช้าหมดอดนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่านี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับนะครับห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมต้องเก็บของเก็บอะไรอีกเนาะ นะครับ หมดแลกเกอร์เยอะมากครับวันนี้ลมแรง นะครับตรงกับวันมันมันมันหนาวครับหนาวช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะหนาว ลมโคตรแรงครับ ก็ถ้านะนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ Facebook อิสระภาพครับผมสวัสดีครับ